สวัสดีเพื่อนๆกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็กลับมาอยู่กันกับเกม Garena Undawn กันอีกเหมือนเดิมนะครับ และวันนี้เนี่ยนะครับเราก็มาอยู่กันที่ map เก่านะครับ กับ map ทะเลทรายสีทองนะครับ วันนี้เนี่ยเรามาอยู่กันในช่วงที่เราจะมาสำรวจ map นี้กันอีกแล้วนะครับ เป็น EP ที่ 3 แล้วนะครับ ที่เราจะมาสอนแล้วก็มาอัปเดตกันนะครับ วันนี้นะครับมีเพื่อนๆขอผมเข้ามานะครับว่า ช่วยพาไปสำรวจ map ทะเลทรายสีทองอันนี้ให้หน่อยว่ามันอยู่ตรงจุดไหนนะครับ สิ่งที่เพื่อนๆขอกันเข้ามานะครับ ก็จะเป็นไอตัวนี้นะครับ ตัวฉุกเฉินนะครับ หรือว่าเป็นซากรถนั่นเองนะครับ ซึ่งซากรถเนี่ยนะครับ เราก็จะได้เป็นไอตัวนี้นะครับส่วนดัดแปลงยานพาหนะพิเศษนะครับ เป็นไอเทมพิเศษที่ใช้สำหรับปรับแต่งยานพาหนะในสุสานรถ ไอเทมนี้สามารถรับได้จากทะเลทรายสีทองนะครับผมอันนี้เลยนะครับ เป็นไอเทมเกรดสีม่วงเนาะโอเคไอเทมนี้เนี่ยมันเอาไว้ปลดล็อกไอตัว quest ของสุสานรถด้วยนะครับโอเคเดี๋ยวเราจะพาเพื่อนไปหากันนะครับ มันจะมีทั้งหมดเนี่ยอยู่ 4 จุดนะครับผม จุดแรกเลยนะครับ ก็จะเป็นจุดที่ห่างจากตัวผมไม่ใกล้ไม่ไกลเท่าไหร่นะครับตรงที่ผม mark นะครับ ก็ โอเคนะครับ ก็จะเป็นซากรถแบบนี้เนาะ นี่นะครับ จะเป็นซากรถตัวนี้นะ ซากรถอันนี้นะครับ จะอยู่บริเวณตรงนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นคันแรกเนาะ ก็งัด กระโปรงท้ายรถมา มีหมาป่าเต็มเลย โอเคครับ ได้มาแล้วนะครับ ชิ้นส่วน แล้วก็ปลดล็อกมาด้วย โอเคนะครับ จุดที่2นะครับ จะอยู่บริเวณตรงนี้เนาะ ก็วาร์ปมาที่ป้ายตรงนี้นะครับ วาร์ปมาแล้วก็วิ่งขึ้นมาตรงนี้นิดนึงนะครับ ตรงนี้อยู่ติดกันกับถนนเลยนะครับ หาไม่ยากอันนี้ โอเคนะครับ อันนี้ก็จะเป็นจุดที่2เนาะ จะอยู่บริเวณตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นซากรถคันนี้เลยนะครับ ที่อยู่ ติดกันกับถนนใหญ่เลยนะ มีซอมบี้เว้ย โอเคนะครับ อันที่2นะครับสำหรับฉุกเฉินนะครับ ต่อไปฉุกเฉินอันที่3นะครับ จะอยู่บริเวณตรงนี้นะครับ ก็วาร์ปมาเลยครับผม วาร์ปมาตรงนี้ก็ได้นะครับ สุสานรถ แล้วก็ขี่ขึ้นมานิดนึง ขี่ลงมานิดนึง จุดที่3นะครับ ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ อยู่ตรงนี้เลยเนาะ ก็จะเป็นเหมือนอู่ซ่อมรถเนาะ อู่ซ่อมรถตรงนี้นะครับ บริเวณตรงนี้นะครับ อยู่แถวๆข้างล่างแมป ก็กดเปิดไปครับผม ก็ได้มาอีกหนึ่งอันนะครับ จุดสุดท้ายนะครับ จุดสุดท้ายเนี่ยก็จะอยู่ทางทิศเหนือของแมปเนาะก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ ก็วาร์ปมาตรงนี้ก็ได้นะครับ ทางสีทอง แล้วก็วิ่งขึ้นเหนือมาทางนี้นิดนึงเนาะ โอเควิ่งไปเลยครับผม ขี่รถไปนะฮะไม่ต้องวิ่ง โอเคนะครับ ก็จะอยู่ตรงนี้เนาะ ตรงนี้เลยนะครับ รถคันนี้เลยนะ นี่นะครับ อันสุดท้ายของเรานะฮะ สำหรับฉุกเฉินอันที่4โอเคนะครับ ครบแล้วนะครับสำหรับฉุกเฉินของเรานะ มาดูกัน ส่วนมากเนี่ยผมก็ไม่ค่อยได้มาสำรวจพวกนี้สักเท่าไหร่นะ <laughs> คือเล่นอย่างเดียวนะครับ มีเพื่อนขอกันเข้ามานะ ว่าช่วยทำช่วยสอนปลดล็อกของแมปนี้ให้หน่อยนะครับ ผมก็กำลังพยายามทำเนาะนะครับ เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะใช้เวลานานมากเลยนะครับ การทำคลิปสไตล์แบบนี้นะครับโอเคก็อัปเกรดไปเลยนะครับ ตอนนี้เนี่ยนะครับมีอีกอย่างหนึ่งนะที่เพื่อนๆถามผมเข้ามานะครับ ว่าช่วยสอนไอตัวเป็นจุดที่ให้เราใช้โดรนไปยกของยกกล่องใช่ปะมีเพื่อนถามผมเข้ามานะครับว่ามันยกกล่องยังไงนะครับ ต้องทำยังไงทำไมโดรนผมยกกล่องไม่ได้นะครับ ก็คือให้เพื่อนๆนี่นะครับ มาอัปเกรดเลเวลตรงเนี้ยนะครับ ให้มันถึงเลเวล11 ก่อนนะครับ แล้วไอตัวโดรนที่มันบังคับได้อะนะครับ มันจะอัปเกรดแล้วมันก็สามารถที่จะยกของได้อันนี้นะครับผมพัฒนาโดรนขนาดพกพาอันนี้นะครับ ถ้าเป็นเลเวล2อ่ะนะครับ มันถึงสามารถที่จะยกของได้เนาะ ปลดล็อกคุณสมบัติจับของโดรนพกพา เพื่อใช้ในการเคลื่อนที่วัตถุขนาดเล็กอันนี้นะครับ ก็ต้องมาอัปเกรด map ให้มันถึงเลเวล11 เนาะ ความคืบหน้าตอนนี้ผมก็กำลังไล่ทำอยู่นะครับ ถ้าเกิดว่ามีเวลานะ <laughs> ก็ครบแล้วเนาะ อันนี้เนี่ยก็ได้เหมือนกันนะ จะเป็นกล่องเครื่องมือนะครับ ก็จะได้เป็น ส่วนดัดแปลงยานพาหนะพิเศษเหมือนกันนะครับ เอาไว้ไปปลดล็อกไอตัว quest กิจกรรมของ สุสานรถเนาะ โอเค ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ตรงนี้ก็ มีให้เราสำรวจเยอะนะครับ อันนี้ก็ทำไปแล้วนะ เมื่อคลิปก่อนหน้านั้น โอเคครับ ผมก็จะเอาไอตัวเหรียญที่ผมหามาได้เมื่อกี้นะครับ ผมก็เอามา ส่งตรงภารกิจตรงนี้เนาะ ก็จะเป็นภารกิจ ชื่อเสียงนะครับ ในการตั้งถิ่นฐานในสุสานรถตรงนี้เนาะ ก็มาเจอพี่บิ๊กเบิ้มตัวนี้คนนี้ได้นะครับ ก็กดส่งภารกิจไปนะครับ แล้วก็กดไปที่คำว่าคำขอเสบียงนะครับ แล้วก็กดบริจาคไปเนาะอันนี้นะครับ โอเคนะครับเราก็จะได้เป็นแพ็กเกจอันนี้มานะเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าเราจะได้อะไรนะครับ มาเปิดกัน ตัวนี้ก็จะเป็นพวกเครื่องยนต์นะครับ เครื่องยนต์ที่เอาไว้ตกแต่ง พวก รถของเรานั่นเองนะครับตอนนี้คือระบบตกแต่งเนี่ยเขายังไม่ปลดล็อกนะเพราะว่าเราต้องรอเลเวลเท่าไหร่นะครับ75ป่ะ ผมก็ลืมแล้วนะครับผมไออาชีพนักซิ่งอ่ะนะครับผม ก็สามารถที่จะเอาไปแลกกันได้นะครับ อยากได้อันไหนก็เอาไปแลกกันเลยนะครับในส่วนที่เหลือเนี่ยนะครับก็เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปไว้ให้เนาะก็เพื่อนๆเนี่ยนะครับให้ไปตามกล่องมันจะมีเป็นกล่องสมบัติใช่ป่ะมันก็จะเป็นแบ่งเป็นกรอบนะกรอบสีแดงนะครับกรอบสีเหลืองนะครับแล้วก็กรอบสีฟ้านะครับ ให้เพื่อนๆเนี่ยนะครับไปตามกรอบสีฟ้านะครับซึ่งอันเนี้ยมันจะเป็นกล่องเครื่องมือนะครับแล้วมันก็จะได้ไอตัว ชิ้นส่วนดัดแปลงยานพาหนะพิเศษนะครับเพื่อที่จะเอาไปส่งภารกิจเมื่อตะกี้นะครับผมเราก็จะได้เป็นตัวกล่องลุ้นเครื่องยนต์สีทองมาเนาะพวกอุปกรณ์ตกแต่งรถเมื่อตะกี้นะครับผม โอเคนะครับก็จะมีประมาณเท่านี้เนาะในส่วนของการหาส่วนดัดแปลงยานพาหนะพิเศษนะครับเพื่อจะเอาไปแลกของรางวัลสีทองเกรดสีทองนั่นเองนะครับ โอเควันนี้ผมก็ไม่มีอะไรมากเนาะก็จะมาอัปเดตประมาณเท่านี้นะครับหากเพื่อนนะครับดูคลิปจบแล้วนะครับก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกดแชร์นะฮะแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ด้วยให้ผมได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับวันนี้ก็ขอตัวลาเพื่อนไปก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะครับผมสวัสดีครับ